สวัสดีนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะวันนี้วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 เป็นวันที่อยากให้ทุกคนไม่พลาด คือวันนี้อยากให้ทุกคนดูในสิ่งที่แอดพูดจริงๆเลยนะคะวันนี้จะมีการแข่งขันที่น่าดูเนี่ยทั้งหมด 2 รายการก็คือรายการ U20 และรายการ Challenger Cup ขอเริ่มที่รายการ U20 วอลเลย์บอลเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะคะที่เจียงเหมินประเทศจีนวันนี้เป็นรอบเพลย์ออฟนะคะจัดอันดับ 1-8 บ่าย 3:30 นค่ะทีมไทยจะเจอกับคาซัคสถานนะคะทีมไทยก็นำโดยน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะคะน้องเนยกนกพรแสงทองกาญจนาศรีใสแก้วนะคะก็จะแข่งกับคาซัคสถานเพื่อเข้ารอบต่อไปดูมาถึงรอบลึกๆแบบนี้แล้วก็ไม่อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลพลาดเลยนะเพราะว่าก็เชียร์รุ่น U20 ของเราที่เป็นอนาคตของชาติอนาคตของทีมชาติไทยซึ่งบางคนอย่างเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศและเนยกนกพรก็ติดทีมชาติร่วมกับชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นก็รอเป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยรุ่น U20 เอาชนะคาซัคสถานในวันนี้ไปได้นะคะเวลา 15:30 น.บ่าย 3:30 น.นะคะทาง U20 เนี่ยจะถ่ายทอดสด YouTube AVC นะคะ YouTube AVC 3:30 นแข่งเสร็จแอดก็ว่าถ้าสาวไทยชนะนะคะในรุ่น U20 ก็ถือว่าประมาณ1ชั่วโมงครึ่งก็จะมา 5 โมงพอดีค่ะแล้วก็เริ่มการแข่งขันอีกรายการหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดก็คือ Challenger Cup ที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพอยู่ณเวลานี้นะคะอยากจะให้ดู คู่ฟิลิปปินส์กับเวียดนาม เราจะแข่งเวลา 17:30 น.นะคะก็คือจบจาก U20 ปุ๊บก็มาดูรายการ Challenger Cup เลยเป็นคู่แข่งขันระหว่างฟิลิปปินส์กับเวียดนามทุกคนรู้ไหมว่ากระแสของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเขามีมาหลังจากจบการแข่งขันรายการแรกอย่าง Challenge Cup นะรายการแรกคือ Challenge Cup รายการที่2เนี่ย Challenger Cup นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเขารู้สึกแบบเขาค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนิดนึงนะเท่าที่แอดได้ซาวเสียงกันมานะคะประมาณว่าเวียดนามเนี่ยชนะในรายการแรกนะคะนั่นก็คือ Challenge Cup เวียดนามมีสิทธิ์เข้ามาแข่งในรายการนี้แบบถูกต้องเลยแบบ Challenger Cup เลยนะคะ เพื่อเข้าสู่ VNL ในปีหน้าณเวลานี้เวียดนามมาเจอกับฟิลิปปินส์ได้อย่างไรฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพของรายการนี้นะคะดังนั้นฟิลิปปินส์ก็ไม่รีรอค่ะโอกาสเข้ามาหาประเทศ 100% ก็ส่งลูกทีมเข้าร่วมการแข่งขันนี้ไปเลยซึ่งในรายการแรกนะฟิลิปปินส์ได้อันดับที่3เวียดนามได้อันดับที่1เจอกันแล้วค่ะเวียดนามเอาชนะฟิลิปปินส์มาได้ฟิลิปปินส์ก็อาจจะออมแรงออมมือไปเพราะรู้ว่าในรายการที่2เนี่ยตัวเองจะต้องเป็นเจ้าภาพรายการใหญ่ระดับโลกแบบนี้อยู่แล้ว ก็ได้เข้ามาแข่งอีกอยู่ดีนะคะนี่คือโอกาส 100% ของฟิลิปปินส์ที่ มีสิทธิ์ที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ย มีเวลาในการเตรียมตัวแล้วก็สามารถเลือกลูกทีมมาให้แบบเป๊ะๆสุดแกร่งให้มากที่สุดเพื่อจะมาเอาชนะเวียดนามให้ได้ โอกาสมาถึงฟิลิปปินส์ 100% เลยนะคะอยู่ที่ว่าจะทำได้หรือไม่เวียดนามแฟนๆเขาก็แบบอาจจะตังหงิดตังหงิดหน่อยไงแบบไม่ค่อยแบบพอใจนิดนึงว่าแบบ มาเจอฟิลิปปินส์อีกแล้วแต่เวียดนามอีกแง่หนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาก็มองว่า ดีแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เจอฟิลิปปินส์เพราะเจอในทีมที่คุ้นเคยกันมาโดยตลอดเจอในการแข่งขันระดับทวีปมาโดยตลอดเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เวียดนามจะสามารถรู้ฟอร์มการเล่นของฟิลิปปินส์มาโดยตลอดอยู่แล้วมีโอกาสสูงมากที่เวียดนามจะชนะฟิลิปปินส์และเข้ารอบลึกๆ4ทีมสุดท้ายนะคะดังนั้นวันนี้แอดถึงบอกว่าห้ามพลาดมากๆในรายการ Challenger ครับ 5:30 นเนี่ยฟิลิปปินส์จะเจอกับเวียดนามฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพรู้อยู่แล้วว่าประเทศเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับวอลเลย์บอลมากเต็มสนามแน่นเอียดเสียงจะดังมากๆวันนี้สิ่งที่เวียดนามจะต้องเจอคือความกดดันมากเลยนะคะทั้งด้านเสียงกองเชียร์ขึ้นอยู่ว่าเวียดนามจะ เขาเรียกว่าไงควบคุมสติตัวเองได้ไหมแต่ก็คิดว่ารอดถ้าฟอร์มการเล่นของเวียดนามที่เจอฟิลิปปินส์เป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะแอดว่าเวียดนามรอดแต่ถ้ามันเกิดพลิกจริงๆฟิลิปปินส์มีผู้เล่นตัว killer เจ๋งๆเท่าที่ดูรายชื่อก็เจ๋งนะแต่ยังเจ๋งไม่สุดเท่าที่เคยเจอฟิลิปปินส์มาดังนั้นแอดก็มองว่าฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้แบบใส่ตัวผู้เล่นให้น่ากลัวขั้นสูงสุดสุดขีดขนาดนั้นเพราะมันยังสุดขีดได้มากกว่านี้นึกออกไหมดังนั้นแอดก็ยังมองว่า เวียดนามก็มีโอกาสแต่ก็ไม่รู้ว่าการเป็นเจ้าภาพของฟิลิปปินส์จะมากดดันเวียดนามได้เยอะแค่ไหนนะคะการชนะรายการนี้เข้ารอบ4ทีมเลยนะคะและทีมที่เวียดนามกับฟิลิปปินส์จะไปเจอเนี่ยถ้าใครชนะนะจะไปเจอเช็กกับอาร์เจนตินาก็ไม่รู้ว่าสาธารณรัฐเช็กกับอาร์เจนตินาเนี่ยใครจะชนะดังนั้นนะแอดยิ่งมองเข้าไปใหญ่เลยว่า ถ้าฟิลิปปินส์หรือเวียดนามเข้าไปสู่รอบ4ทีมแล้วไปเจอเช็กสเกียหรือว่าอาร์เจนตินาเนี่ย ก็มีโอกาสอีกอะที่จะชนะ2ทีมนั้น เพื่อเข้าสู่2ทีมสุดท้ายในการได้แชมป์ Challenger Cup อะ โอ้โห แอดเลยรู้สึกว่า มันเข้าใกล้ มากๆแล้วในทวีปเอเชียในการที่จะเข้าไปสู่รายการ VNL ในปีหน้านะคะ แอดเลยมองแบบนี้ แต่ถ้าถามว่า 2 ทีมนี้อาจจะสู้ทีมเบลเยียมได้หรือไม่ที่ชนะสวีเดนมาเมื่อวาน แอดก็ยังมองว่าเบลเยียมเขาก็เหนือมาก เหนือเล่นเร็วสไตล์แบบระดับโลกไปแล้วอะ่ะ ก็ยังมองว่าด่านนั้นอาจจะเป็นด่านที่ยากมากๆสำหรับฟิลิปปินส์กับเวียดนาม ก็เอาด่านนี้ก่อน ไม่รู้ว่าใครจะชนะใคร ระหว่างฟิลิปปินส์กับเวียดนาม ห้ามพลาดเลย อันนี้ขอย้ำว่าห้ามพลาดจริงๆ การแข่งขันในรายการ Challenger Cup มีการเก็บคะแนนหมดเลยนะคะ เก็บคะแนน World Ranking ของประเทศทั้งนั้นนะ การถ่ายทอดสดจะถ่ายทอดสดทาง Volleyball World นะคะ ทางแอปพลิเคชัน VBTV ก็คือ Volleyball TV นะคะ เป็นช่องทางการ Official ที่ถ้าแฟนๆ อยากดูแบบจริงจังอะ่ะ ก็จะต้องสมัครสมาชิกของ Volleyball World Volleyball TV ไว้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูแบบง่ายๆจริงๆ แอดก็จะมีการแชร์ไว้ในเพจ Facebook เพลินวอลเลย์บอลของแอดนะ PLERN แล้วก็วอลเลย์บอลค่ะ ย้ำว่าการแชร์ให้แฟนๆวอลเลย์บอลดูมันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องนะคะ แต่ว่าเพื่อให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูกันแบบ ได้ดูอ่ะได้ดูการแข่งขันอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้แฟนๆที่ดูผ่านช่องทาง Facebook ของแอดอ่ะดูอย่างเดียวนะคะ แฟนวอลเลย์บอลคิดว่าอย่างไร ฟิลิปปินส์กับเวียดนามวันนี้ใครจะชนะ และ U20 ไทยกับคาซัคสถาน ใครจะชนะ เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ พูดแล้วก็อยากดูแล้วเพราะว่ามันเป็นรายการที่ใหญ่จริง ๆนะคะ ก็ถ้าใครชนะก็อ่ะคิดว่าเป็นเอเชียทั้งคู่ละกันใครชนะก็ได้ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือเวียดนามนะคะ เพื่อเข้ารอบลึกๆแล้วเอาชนะมาได้เข้าสู่ VNL ในปีหน้าให้ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยรุ่น U20 ในการแข่งกับคาซัคสถานเวลาบ่าย3โมงครึ่งและ5โมงครึ่งนะคะ รายการ Challenger ครับเวียดนามจะเจอกับฟิลิปปินส์ค่ะทุกคน